เอาละผมก็สำหรับ ของฟรีนะครับผมที่เขาแจกนะครับผมจะมีอะไรบ้างนะจะมีปืนอยู่ด้วยกันประมาณ7กระบอกนะครับผมนะ7กระบอก7กระบอกนะสำหรับใครที่อยากได้นะครับผมก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับเป็นกิจกรรมใหม่นะอันนี้ผมรีวิวช้าหน่อยเพราะว่าเมื่อวานมันติดวีฟนะครับอ่ะนี่นะครับเป็นอันนี้ กิจกรรมใหม่นะครับผมแจกสกินปืนฟรีเก็บโทเค็นให้ครบนะครับสูงสุด70อันแล้วก็เอามาแลกนะครับเป็นกล่องสกินปืนอยู่ประมาณ7กระบอกนะครับ ก็จะเริ่มทำภารกิจได้ตั้งแต่วันที่10พฤษภาจนถึงวันที่16พฤษภาคมนะครับ1โทเค็นแลกได้1กล่องนะครับสูงสุดอย่างละ10กล่องนะสำหรับสกินปืนที่จะแจกก็จะมีอะไรบ้างนะครับมี Flaming Dragon Cupid Love Make Girl นะครับ1014ไฟหรือว่าซองไฟนะ แล้วก็ทอมสันนะครับสกินทอมสันนะครับแล้วก็ XM8 นะครับ Lily Beat แล้วก็ ลูกซอง d t แท็นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสถานะกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตอนแรกจะเป็น Flame Dragon นะครับ นี่ Flame Dragon ตอนนี้สถานะก็เป็น damage 2อัตราการยิง1 magazine -1นะต่อไปก็เป็นสกา Cupid Love นะครับ Cupid Love ก็จะเป็น damage 1อัตราการยิง2ระยะ-1นะครับผมแล้วก็ MP40 นะครับ Make Girl Make Girl นะครับ นี่ตัวนี้นะครับแจกฟรีก็จะเป็น damage 2ระยะ1ความเร็ว reload -1นะครับต่อไปเป็นซองไฟนะครับผมตัวนี้นะครับ damage บวก2อัตราการยิง-1 magazine บวก1นะครับแล้วก็ทอมสันนะครับผม Time Travel นะครับ ก็จะเป็นระยะบวก2ความเร็ว reload บวก1 magazine -1นะครับต่อไปก็เป็น XM8 นะครับ XM8 จะเป็น Lily Beat นะครับนี่ ตัวนี้นะครับอัตราการยิง2 magazine -1นะครับแล้วก็ต่อไปเป็นซอง d t แท็นะครับผมนะแจกฟรีนะครับผมสถานะก็ damage 1ระยะ-1แม่นยำบวก1นะครับอันนี้เนี่ยนะครับผมเรามีโอกาส เก็บโทเค็นได้สูงสุดนะครับวันละ10อันย้ำนะครับว่าวันละ10อันรวมกันเป็น7วันก็70โทเค็นนะครับ70โทเค็นนี้เราสามารถแลกสกินปืนจำนวน70กล่องนะครับแล้วก็มันจะเปิดให้แลกวันที่15แล้วก็16นะครับใครที่เก็บโทเค็นไว้ก็คือเก็บโทเค็นไว้ให้ครบ70อันนั่นแหละแล้วก็เอามาแลกถ้าเกิดว่าเก็บครบอะไรประมาณนี้ก็จะได้พวกนี้ทั้งหมดเลยเป็นกล่องสุ่มถ้าเกิดว่าดวงดีก็เปิดได้ถาวรนะครับถ้าเกิดดวงซวยก็ไม่ได้ถาวรนะครับ
มีใครบางคนบอกไว้ว่าเกม Free Fire คือเกมเอาชีวิตรอด แต่หารู้ไหมว่ามันคือเกมที่จะต้องแข่งขัน skin สุดเฟี้ยว นั่นก็คือ skin ปืนใหม่ล่าสุด ลูกซอง มันใช่ลูกซองเหรอวะ ดูดิ รูปร่างลักษณะหน้าตาของมันอย่างกับปลาไหล เหมือนแบบว่าตายแล้วเกิดมาอีก10 รอบอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTC Gamer มีจุด วันนี้ก็มีปืนใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับผม โอ้โห สดสดร้อนๆ M1014 Green Flame Dragon นะครับผมทุกคนครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับผมก็สามารถมาเล่นได้แล้วตั้งแต่ 8 พฤษภาคมนะครับ ยิงยาวไปเรื่อยๆ น่าจะหมดอีกทีนึงก็ประมาณเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับผมสำหรับสกินปืนตัวนี้นะครับใครที่อยากจะมาสุ่ม แนะนำว่ารีบๆมาสุ่มนะครับ เพราะอะไรน่ะหรอ ถ้าใส่ก่อนก็เท่ก่อนไงล่ะครับทุกคนเอาละ โอ้โห อันนี้คือรูปร่างหน้าตาของเลเวลที่1นะ ก็เวลาเราสุ่มเราก็จะได้มาประมาณนี้นะทุกคนเอาละ ผมก็จะทำการสุ่มเลยนะครับ ไม่รอช้าแล้ว ก็เลือกของ 2 ชิ้นที่เราไม่ต้องการออกไปนะฮะ ก็จะมีกล่องสุ่มสกินปืน แล้วก็กระเป๋าไอ้2ตัวนี้ผมไม่เอานะครับ เอาละหมุนไป9เพชร แบบขอให้ได้9เพชรตั้งแต่แรกเลยได้ปะ อ๋อ ของเกลือมาก่อนไม่เป็นไร รอบต่อไปได้แน่นอน ข้าเชื่ออย่างนั้น อันนี้ยิงมีแล้วด้วยได้เป็นโทเค็นปลอบใจมา ออกดีๆ ของดีๆ ออกมา ปั๊บ ชิ้นส่วนความทรงจำ เอาละ ของมา ของมา เอ้ย สุดยอด นี่แหละครับผมดวงครับผม คนมันมีดวงนะครับ ถ้าใครอยากมีดวงแบบผม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ตรงนี้ แล้วก็ลองไปสุ่มดู ผมบอกเลยว่า 9 เพชรเนี่ยออกแน่นอนนะครับ แต่ผมน่าจะออกที่ 99 เพชรนะครับ โอเค แล้วเรามาดูกันสิ มันจะเป็นสกินปืนยังไงนะ ว้าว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  Green Flame Drago ครับผม สถานะก็ไม่ได้แย่นะทุกคนสำหรับเริ่มต้นนะ เอ้ย นี่แหละสวยงามสวยงาม ไหนดูซิ เลเวลที่1 damage 1อัตราการยิง 1 ความเร็ว reload -2 คุณพระ อะไรครับเนี่ย ยิงชาตินี้ยิงตายเสร็จปุ๊บเนี่ย ต้องแบบจุกประมาณสัก10กว่ารอบเงี้ยเหรอถึงจะ reload กระสุนเสร็จ เกินไป เฮ้ย เกินไป เลเวล2ก็จะมีแถบชื่อใช่ไหม แล้วก็จะปลดล็อกสถานะนิดหน่อยนะครับ อัตราการยิงก็เท่าเดิม damage ก็เท่าเดิม แต่ว่าความเร็ว reload จะหายไป แจ๋ว ต่อไปก็เป็นเลเวล3นะ เลเวล3นี่จะเป็นโมเดลใหม่อย่างเดียวเลเวล4ครับผม จะมีอะไรอะเลเวล4เดี๋ยวเราไปดูเลเวล4กันนะครับ เลเวล4ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ปะทะกับอัปเกรดสถานะ ได้อัตราการยิง2มา เฮ้ย ผมว่าเลเวล4ก็ใช้ได้นะ
แล้วก็เลเวลที่ 5 นะครับผมจะเป็นเอฟเฟกต์ตอนยิงนะแล้วก็เอฟเฟกต์สังหารเฮ้ยไม่เลวทุกคนไม่เลว2อันนี้ผมว่าผมน่าจะเอาถึงเลเวล5ว่ะทุกคนเลเวล6เลเวล7เดี๋ยวผมว่าน่าจะไม่ไหวนะครับทุกคนน่าจะหมดเยอะนะครับเพราะว่าเลเวล6เนี่ยมันสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงกับ ice wall เฉยๆนะครับแล้วก็เหมือนโมเดลมันจะแบบว่าไม่เหมือนแบบปืนลูกซองอะครับทุกคนมันเหมือนแบบว่า AK มังกรอะไรเงี้ยครับผมถ้า AK มังกรนะแล้วก็เลเวล7นะครับเป็นแบบว่าได้ท่าทางพิเศษมานะครับเอ้ยผมอยากได้ท่าว่ะมันน่าจะมีท่าทางขาแยกอะเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรละกันนะเราก็จะอัพให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับนะประมาณสัก3เลเวล4เลเวลนี่แหละนะครับอัพขำๆแล้วกันนะครับก็พอดีเพชรมันเหลือครับทุกคน ไปเลื่อนขั้นเลยละกันนะครับผมเลเวลที่2ครับ เอาหอยนะเอาหอยนะได้มาแล้วเลเวลที่2เอาหอยนะ ก็ไม่ธรรมดาได้มาเหมือนกันนะครับอ่ะต่อไปก็เลเวลที่3เลเวลที่4ผมว่าน่าจะหยุดที่เลเวล4เลเวล5นี่แหละวะทุกคนเอาละ อัพไปอัพไปอัพไปอัพเลเวล3ต่อไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคเฮ้ยใครชวนมาเนี่ยไม่เอาอย่าเพิ่งเข้า6กับ7 6กับ7ไม่เอาแล้วกันนะครับไปตัดสินใจแล้วนะครับเราอัพถึงเลเวล3เลเวล4ก็พอแล้วนะครับไป แวบนี่ได้โมเดลใหม่มาด้วยโคตรเท่ครับผม เอาละต่อไปนะครับเลเวลที่4ครับอย่ารอช้า ไป เรียบร้อยครับผมได้เอฟเฟกต์ปะทะแล้วก็อัปเกรดสถานะด้วยนะครับอัตราการยิง2เนี่ยอุ้ยโคตรเท่เลยเดี๋ยวเอาไปลงแบบแอคแบบยิงเท่ๆในฟรีสไตล์ดีกว่าทุกคนไปเจอกันในฟรีสไตล์นะฮะ <coughs> มาแล้วฟรีสไตล์ไหนดู CM 1014เฮ้ยอย่างเท่เลยทุกคนเดี๋ยวไม่พอเราใส่ปีกด้วยปีกเขียวปีกเขียวนี่ บอกเลยใครเห็นก็ต้องกลัวนะครับใครเห็นก็ต้องกลัวไปเข้าไปยิงกันดีกว่าในโซนฟรีสไตล์ทุกคน มาทุกคนต้องเกรงกลัวปั๊บอ่ะ สวยเข้าหัวมา เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปึ๊บ เฮ้ยกระโดดโอ้ไม่ไหววะ อันนี้มันมีสเต็ปมีเชิงมีชั้นด้วย มันจะเป็นไปได้ยังไงวะทุกคนลูกซองใหม่มันจะแพ้ปืนกากๆนี่เหรอนี่เราหมดตั้งหลายเพชรนะเฮ้ย เฮ้ยมา ซ้าย โอ้โห เรียบร้อย อะไรครับเนี่ยเกินไปเฮ้ย ขอสักคิวหนึ่งไม่ได้หรือยังไงเราเอาคลิปแบบช็อตเท่ๆให้คนดูเขาเห็นหน่อยว่าแบบปืนมันมีประสิทธิเอาใหม่แก้ตัว นี่ โผล่มา ตายมาดิวะ มาดิมาดิ double kill double kill เป็นไงล่ะ วะ
โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับลูกซองตัวใหม่นะคะอยากจะไปสุ่มก็ไปสุ่มนะครับผมคลิปนี้มันทำให้ผมได้รู้แล้วนะครับว่าแม้เงินจะมีมากเท่าไหร่นะครับแต่ฝีมือมันกากมันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับได้แต่เอาสกินปืนมาแอคโชว์เท่ๆเท่านั้นแหละฝีมือมันไม่ถึงมันก็เล่นไม่ได้หรอกแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
เดี๋ยว40กล่อง ไปมั่มเอ้าลืมใส่กูปังโอ้โห
ใช่ ใช่ ตาบอกวิธีสุ่มนะเนี่ย
บ่ไปยังบ่ไปยังบ่ไปยัง บ่ไปยังบ่ไปยัง สบายสบาย ไป ถ่ายมึงดู อัปเกรด ปั๊บ โอ้สวย
ด้วย
เฮ้ยอัพได้อีกปะเกินไป
ไหนแล้ว
เป๊ะ ได้ยูได้ยูได้ยูแก้ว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 เวลหาเลยวะ เฮ้ยเขาเสีย1,000 2,000เพชรเองนะ แม่นปะวะ
เออ ถ้าไหนซีจะคนผมจริงเลย
1,300บวก1,300บวก1,300 3,900เพชรเออวะ ถือว่าถือ เดี๋ยวเหลือบัตรคู่ป่องเพราะต้องซื้อ3,000เพชรเลยบอกว่า
สื่อสามารถเรียนก็ยังว่ามันกลุ่มอยู่จนต้อง600เลยนะ
3,000เพชรนี่มันเท่าไหร่วะ50กล่อง60เอ้ย70กล่อง3,500 60กล่องก็ 3,000เพชร
60
ใช้ไปนี่ ไป
ปกติมันจะใส่หมื่นเพชรมันปะ
แมน
13,000บุละ13,000บุละเอาลองมึงว่าเขาจะได้ใส่ ผู้ใดเลยให้ตุยตุยเชฟแชฟ
อิหยัง
ได้ปะวะ โอ้ยเฮียแม่งเสียดายเขาเขียนวะ200กว่าอันมันเกินมากแม่ช่วยแหละ ว่านากดเพื่อนเลย
เขียนเนี่ย ยังว่าแต่เกินวิวเกิน
เออ
แบบอะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้ว
ใครกดไลค์แล้ว